สวัสดีค่ะ การรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือว่า ซี ซี ที วี เป็นการรักษาความปลอดภัยแบบ Physical Security ที่ทุกหน่วยงานนึกถึง และวันนี้มีการนำระบบ เอ ไอ อัจฉริยะเข้ามามีส่วนช่วยในการบริหารจัดการมากขึ้น และตอนนี้ค่ะ พีชอยู่กับพี่ต้อมชวนกรแก้วอินตะ วิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดของ NT cyfence สวัสดีค่ะพี่ต้อม
สวัสดีครับพีท
พูดถึง ซี ซี ที วี ค่ะ อยากให้พี่ต้อมเล่าให้ฟังหน่อยว่า ความล้ำสมัยของระบบ ซี ซี ที วี นอกจากดูภาพผ่านกล้องโทรทัศน์วงจรปิดแล้วเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกบ้างคะ
ปัจจุบันนะครับก็เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดที่เป็นดิจิตอล แล้วตอนนี้ที่มันปันเหนือกว่าดิจิตอลก็คือมันเป็นกล้องอัจฉริยะ ที่เขาเรียกว่าระบบ เอ ไอ ที่ย่อมาจาก Artificial Intelligence มันค่อนข้างที่จะอัจฉริยะในในเชิงที่ว่ากล้องอ่ะสามารถแยกคนสัตว์สิ่งของได้เลย เราอ่ะสามารถเอาฟีเจอร์พวกนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เราเอาไปบริหาร พื้นที่พื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่จอดรถ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีบุคคลเข้าออกภายในตึก ไอ้ตัวนี้มันมันจะทำให้เราสามารถบริหารจัดการองค์ประกอบโดยรวมได้ดีครับ
เอ่อนอกจากที่พี่ต้อมเล่ามานะคะ ระบบ ซี ซี ที วี เนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในการบริหารจัดการจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ ตรงนี้พี่ต้อมเล่าเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
การจราจรเนี่ยผมจะให้เป็นสองลักษณะ เป็นการจราจรทางท้องถนน
ค่ะ
และเป็นการจราจรทางพื้นที่ parking นะครับ ท้องถนนเนี่ยเหมือนเราติดกล้อง ผมยกตัวอย่างให้เราได้เห็นภาพนะฮะ ในทางลอดอุโมงค์เนี่ยผมจะมองเห็นว่าเราติดกล้อง แล้วเราจะตีกรอบอยู่ในพื้นที่ถนน เพื่อให้มองเห็นว่าถ้ามีวัตถุสิ่งที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมหล่นบนท้องถนนเนี่ยให้ alert มาที่ Command Center แล้ว Command Center เนี่ยจะส่งเป็นข้อมูลไปที่จอ display เพื่อว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย จะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า อันนี้ความปลอดภัยของคนใช้ท้องถนนก็จะมีมากขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นจราจรในพื้นที่ parking เหมือนเราจัดการบริหารเกี่ยวกับ
ค่ะ
parking ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีการ track ข้อมูล ว่ารถอะเข้ามากี่คัน เราพื้นที่ของเราอะสามารถรองรับรถได้กี่คันไอ้ตัวเนี้ยสามารถทำได้โดยกล้องวงจรปิดนะครับ ความอัจฉริยะที่เพิ่มขึ้นไปจากนั้นอีกก็คือ เราสามารถดูถึงป้ายทะเบียน อาจจะเป็นทะเบียน เอ ศูนย์ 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 คันนี้เวลาวิ่งเข้ามาที่ parking จะมีการ access โดยการเปิดไม้กั้น โดยเห็นป้ายทะเบียนเป็นหลัก จากนี้คนที่ดูแลหรือว่าคนใช้บริการก็จะง่ายต่อการเข้าในพื้นที่ครับ
พี่ต้อมช่วยยกตัวอย่างแบบเห็นได้ชัดหน่อยได้ไหมคะว่าระบบ CCTV อัจฉริยะเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในการให้บริการประชาชนได้ยังไงบ้าง
ทาง NT cyfence นะครับ ก็เราได้มีโอกาสได้ดูแลส่วนปกครองท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตนะ ตอนนี้ก็คือได้มีโอกาสที่จะไปติดกล้อง เพื่อรักษาความปลอดภัย ดูแลความเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าตลาด หน้าโรงเรียน หน้าวัด หรือไม่ว่าจะเป็นตามแยกต่างๆ ไอ้ตัวนี้เราก็จะใช้ เอ ไอ เข้าไปช่วยด้วย อย่างเช่นหน้าโรงเรียนเราอาจจะดูว่ามีนักเรียนหรือว่ามีรถ traffic เยอะยังไงครับ เอ ไอ ก็จะทำการวิเคราะห์แล้วส่งข้อมูลไปว่าตอนนี้มันมีรถติดเกิดจากอะไร ทางเทศบาลหรือว่าทางส่วนปกครองท้องถิ่นก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อช่วยเข้ามาดูแลและจัดการบริหารได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกล้องจะ detect หน้าคนเก็บเป็นฐานข้อมูล แล้วเราจะรู้เลยว่าใครเป็นคนแปลกหน้า สมมติว่าวันหนึ่งมีคนที่เข้ามาในพื้นที่เป็นคนแปลกหน้า
อืม
เราสามารถเอาฐานข้อมูลของเราอะโดยที่เอารูปไป search หาว่าคนคนนี้มาจากไหน แล้วมีการเดินทางมาจากที่ไหนบ้าง ตัวนี้มันสามารถทำได้
แล้วนอกจากไปติดตั้งกล้องให้กับส่วนท้องถิ่นแล้วมีมีการทำอะไรเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ตอนนี้เราทาง NT cyfence น่ะเป็นคนที่ให้คำปรึกษา เราอาจจะเอาระบบกล้องเดิมของเขาอ่ะเข้ามา mix กับระบบใหม่ที่เราได้ทำไอ้ตรงนี้ก็จะทำให้ทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยลดค่าใช้จ่าย เราให้คำปรึกษา เราให้คำแนะนำและเราทำให้ด้วยครับ
ก็คือทำครบเลย
ครบวงจรครับ
ครบเลย
ใช่
ทีนี้จุดเด่นล่ะคะ จุดเด่นของการใช้บริการ CCTV จาก NT cyfence นี่คืออะไร
จุดเด่นของเราเอง NT cyfence ดูแลจัดการงานของเกี่ยวกับทางด้าน CCTV ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น CCTV กล้องวงจรปิดที่เป็นระบบเดิม หรือเป็นวงจรวงจรปิดระบบใหม่ ไอ้ตัวนี้เราก็สามารถนำมาลิงก์กันได้ และที่เราเก่งที่สุดเลย เรา service ได้รวดเร็วครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เรามีศูนย์บริการลูกค้าทั่วประเทศเกือบทุกจังหวัดครับ
ค่ะ
ตัวนี้เราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างทันท่วงที และเราก็มีวิศวกรที่สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ว่าปัญหานั้นๆเกิดจากอะไร เกิดจากตัว Product ตัวกล้องเอง หรือว่าจะเป็นที่วงจรเนี่ยครับ
สุดท้ายนะคะ ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ไม่ใช่แค่การดูภาพผ่านกล้องเพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถนำระบบ เอ ไอ เข้ามามีส่วนช่วยในการบริหารจัดการธุรกิจ รวมถึงการให้บริการประชาชนอีกด้วยค่ะ และหากสนใจบริการของ NT cyfence อย่าลืมติดต่อเรานะคะ สำหรับวันนี้พีทและพี่ต้อมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ